สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ ราศีสุดท้ายของคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ปิ่นหยิบเป็นทาโร่ Made Easy นะคะสำหรับน่ารักแบบนี้มาใช้ดูให้พวกคุณนะในเดือนนี้ราศีธนู ราศีเดียวกับปิ่นนะคะ <laughs> เรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยค่ะ ดูหน่อยว่าเดือนที่แล้วเนี่ย สภาวะชีวิต คุณเป็นยังไงกันบ้างคะคนโสดราศีธนู เรามาดูกันก่อน คุณได้9ถ้วย 10ดาบ 2ไม้เท้า 10ไม้เท้า 3ดาบ ดูเหมือนว่า ชาวคนโสดราศีธนูนะคะ เดือนที่แล้วเนี่ย คือตัวคุณเนี่ยเป็นลักษณะของการ พูดว่ายังไงดีอะ เหมือนตัวคุณเองอะ ค่อนข้างที่จะ เจอเรื่องหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบปัญหาในที่ทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วมันมีเรื่องที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจด้วยนะคะ ในช่วงเดือนก่อนเนาะ แต่ทีเนี้ยคือคุณค่อนข้างรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ซึ่งสำหรับปิ่นก็ตรงนะ ปิ่นรู้สึกว่าแบบปิ่นเหนื่อยมากนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา เพราะว่า ก็คือ เนี่ยจากหน้าไพ่ก็คือแบบว่า บางคนเนี่ยก็คือค่อนข้างจะงานเยอะในช่วงเดือนที่แล้ว แล้วก็อาจจะเหนื่อยมากท้อมาก แล้วบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้ว่าเราจะได้รับเนี่ย ก็ยังไม่ได้นะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ถามว่า คุณ ชาวราศีธนูถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจท้อแท้หรือว่ามีเรื่องให้ต้องผิดหวัง หรือเหนื่อยอะไรขนาดไหนเนี่ย ตัวคุณนะคะ คุณพยายามที่จะอยู่กับเพื่อนฝูงของคุณ พูดคุยกับเพื่อนฝูงของคุณเพื่อที่จะ เหมือนทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ แล้วชาวราศีธนูนะคะ คือคุณเป็นประเภทที่ว่าถึงแม้ข้างในคุณจะเหนื่อยล้ามากเนี่ย แต่ว่า ภายนอกเนี่ยคุณจะแสดงออกว่าเหมือนคุณแฮปปี้มาก เหมือนคุณแบบอุ๊ยมีความสุขด้วยตัวเองจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นสภาวะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวคนโสดราศีธนูในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะ บางคนเนี่ย ถ้าหากคุณเคยมีแบบแฟนเก่าคนคุยเก่าคนเก่าๆในชีวิตเนี่ย ราศีธนูบางคนคือคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่ส่องดู ตามแบบ โซเชียลมีเดียหรือว่าถ้าอยู่ในที่ทำงานเดียวกันก็ส่องแบบดูอะค่ะ ดูคนคนนั้นน่ะ ที่เป็นคนที่เคยเดินจากหาย เดินจากไปในชีวิตคุณอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสภาวะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้แล้วคนโสดชาวราศีธนูเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ จะมีใครเข้ามาไหม คุณได้ราชาถือเหรียญ 8 เหรียญ 10 ดาบ เอาอีกละ เอาอีกละ Knight of Pentacles 1 เหรียญ 1 เหรียญคืออะไรคะ The Magician เดี๋ยวปิ่นขยาย10 ดาบเพิ่มนิดนึงนะ อ่าฮะ ชาวคนโสดราศีธนูนะคะ ในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างพยายามโฟกัส แล้วก็ทำงานหนัก เรียนหนักๆนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่ามีความมั่นคงในชีวิตนั่นเอง แล้วทีนี้นะคะ เป็นสภาวะที่ว่า ในเดือนนี้ คุณน่าจะมีการเฝ้ามองดูอะไรสักอย่างที่คุณ ได้ทุ่มทุนลงแรง ทุ่มเททั้งกายใจให้กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันจะอยู่ในสภาวะที่ว่า คุณรู้สึกเหมือนว่า ถ้าสมมติว่าคุณรอดูอะไรบางอย่าง หรือว่ารอดูผลลัพธ์อะไรบางอย่างเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า ไอเนี่ย พูดว่ายังไงดี คุณค่อนข้างที่จะพยายาม คุณค่อนข้างที่จะทำใจเยอะแล้วนะคะ ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ยากที่มันจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคิดไว้เนาะ แล้วทีนี้ คุณน่ะมีความแบบว่าพยายามที่จะหาเงินมากๆนะคะในเดือนนี้ แล้วก็เป็นสภาวะที่บางคนเนี่ยคุณอาจจะได้เจอกับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือว่า ถ้าเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ถึงเข้ามาก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอ่ะ คุณเหนื่อยกับคนที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเหมือนแบบเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณท้อ ทำให้คุณรู้สึกแบบหมดกำลังใจในชีวิตอะ เขาอาจจะเป็นอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ดึงดูดความเป็น toxic มาให้ตัวคุณเยอะก็ได้ จนคุณรู้สึกแบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ถ้าแบบยังคุยกับคนนี้ต่อไปก็คือไม่ไหวแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย The Magician มีเกณฑ์เหมือนกันว่าคนที่เข้ามาหาคุณที่เป็นคนใหม่ๆเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ ดูแบบ เป็นที่รักของคนในสังคมอะค่ะ เป็นแบบ เขาอาจจะแบบมีพูดว่ายังไงดี มีศักยภาพหรือว่ามีอะไรโดดเด่น อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบคนอื่นรู้จักเยอะๆอะ หรือแบบตีในอีกกรณีนึงก็เลยก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ไปเลยก็ได้ มีคนเข้าหาเยอะจนคุณรู้สึกแบบ โอ๊ยไม่ไหว อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ บางคนนะคะที่เคยมีคนเก่าๆ คนคุยกับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์เหมือนกันที่ว่าคนเก่าๆที่เคยทำให้คุณรู้สึกเสียใจแล้วคุณเนี่ยอาจจะบล็อกคนคนนั้นไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่เขาจะกลับมานะคะ และการกลับมาของเขาเนี่ย เขาจะหาวิธีที่แบบ ชาญฉลาดในการเข้าหาคุณนะคะ แต่มันเป็นภาวะที่คุณรู้สึกแบบ โอ้ยอย่ากลับมาเลยอะไรประมาณนี้แบบไม่เอาแล้ว <chuckles> นะคะ เป็นสภาวะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าส่วนมากเท่าที่เห็นเนี่ย ชาวคนโสดราศีธนูน่าจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็การแบบหาเงินมากกว่านะในเดือนนี้เนาะ แล้วมาดูคำแนะนำจาก Oracle กันค่ะว่ามีอะไรให้คนโสดราศีธนูบ้างค่ะ คนโสดราศีธนูนะคะ คุณได้ไพ่ใบแรกก็คือเช่าหลินมาสเตอร์นะคะ คนโสดราศีธนูไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ขอให้คุณทำด้วยความมั่นใจนะคะ หรือว่าถ้าคุณจะ move on จากใครเนี่ยก็ move on ไปอย่างสง่าผ่าเผยไปเลยนะคะ มั่นๆนะคะ ชาวราศีธนู แล้วก็ใบต่อมานะคะ คุณได้หลอดนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า take charge with authority นะคะ หมายความว่ายังไง คืออยากจะให้ตอนเนี้ย บางทีอะถ้าแบบคุณอยู่ในโหมดที่แบบหมกมุ่นกับการ พยายามหาเงินหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่แบบมันทำให้คุณรู้สึกเครียดจนเกินไปอะลองหาเวลาที่จะ พักผ่อนผ่อนคลายตัวเองบ้างนะคะ ให้เหมือนตัวคุณเนี่ยได้ชาร์จพลังงานได้แบบได้เติมเต็มพลังใจให้เต็มที่เนาะแล้วค่อยกลับมาลุยต่อก็ได้นะ แล้วก็ใบสุดท้ายคุณได้เป็น Hunter นะคะ หมายความว่า track down your fear and desire นะคะ หมายความว่า ชาวราศีธนู ถ้าคุณอยากจะได้ความสัมพันธ์แบบไหน หรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้านไหน เรื่องอะไรก็ตามเนี่ย อะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่คุณจะไล่ล่ามันเนี่ย คือคุณอย่าไปกลัว อย่าไปคิดไปก่อนว่ามันทำไม่ได้หรอก ฉันคงทำไม่สำเร็จหรอก คืออย่าไปคิดแบบนี้นะคะ ชาวราศีธนู จงทำและไล่ล่ามันไป ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นคุณจะกลัวมากแค่ไหนก็ตาม เช่น คุณอาจจะ อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ในอดีตคุณเคยเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี แล้วเลยทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะเปิดใจให้คนอื่น แล้วถามสิว่าความสัมพันธ์ดีๆที่คุณอยากได้คุณจะไปได้ได้ยังไงในเมื่อคุณยังไม่เปิดใจให้คนอื่นเลย ถูกต้องไหม ประมาณนี้นะคะ ลองเปิดใจนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เราต้องอาศัยความกล้าค่ะ ชาวราศีธนู <chuckles> จบแล้วนะคะ คนโสด เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาต่อกันที่ชาวคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ยคะ คือที่จะบอกว่าโหมดคนโสดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าค่อนข้างจะแบบว่าต้องทำงานหนักหรือเรียนหนัก อันนี้เรื่องจริงนะคะ <chuckles> ไปเรียนหนักมากนะคะในช่วงที่ผ่านมา มาดูกันค่ะ ก็คือว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย คุณได้อะไรเนี่ย 10 ถ้วย Hermit The Sun Five of Swords แล้วก็ Eight of Swords นะคะ ดูเหมือนว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย บางคนคุณอาจจะได้ไปรับรู้นะคะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขามีความลับอะไรบางอย่างปกปิดคุณก็ได้ แล้วจะเป็นภาวะที่คุณเนี่ยรู้สึกว่า โห พอคุณได้รู้ความลับสิ่งเนี่ย คุณเครียดมาก หรือบางคนคุณอาจจะยังไม่ได้รู้ความลับนั้นหรอก แต่เหมือนคุณเอะใจหรือคุณอยากรู้ความลับอะไรบางอย่าง แล้วคุณค่อนข้างจะเครียดอะค่ะ เช่นคุณอาจจะคิดไปก่อนว่าเขามีแฟนแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วคุณก็เครียดแบบต้องหาคำตอบให้ได้อะไรประมาณนี้ว่ามีจริงๆไหม แล้วทีเนี้ย มันเป็นสภาวะที่ว่าตอนแรกๆอะความสัมพันธ์ของคุณมันก็แฮปปี้นะชาวราศีธนู แต่ว่าดูไปดูมาแล้วก็เหมือนแบบสักพักหนึ่งก็เงียบกันไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ เงียบไปแล้วก็กลับมาใหม่ กลับมาแฮปปี้ใหม่แล้วก็เงียบอีกอะไรเงี้ย บางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูวนลูปอะค่ะทุกคน มันดูวนลูปนะ แล้วก็ คู่กรณีคนคุยของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหรือคนที่เกิดในเดือนกันยายนก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าแล้วราศีธนูล่ะความสัมพันธ์ของคนคุยอะในช่วงเดือนกันยายน 64 เนี่ยคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณกัน คุณได้ราชินีถือไม้เท้า Knight of Cup Queen of Pentacle อะไรเนี่ย 3 ดาบ 2 ไม้เท้านะคะ เดี๋ยวขอขยาย Queen of Wands หน่อย คือชาวราศีธนูคะ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ย บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มาก หรืออาจจะเป็นคนที่ ตรงกับไทป์ของคนอื่น เป็นแบบสเปคของคนอื่นชอบหลายคนนะคะ อารมณ์แบบพิมพ์นิยมอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วทีเนี้ย ถามว่าในเดือนเนี้ย พูดว่ายังไงดี เดี๋ยวปิ่นขยาย Queen of Pentacles นิดนึง อาจจะเป็นภาวะที่ว่าชาวราศีธนูบางคนเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะ เข้าหาคนคุยของคุณ หรือว่าอยากจะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ว่าเราจะเป็นอะไรกันต่อไปอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้ดูเหมือนว่า เหมือนคนคุยของคุณน่ะ เขาอาจจะยังอยู่ในโหมดที่ยังแฮปปี้กับการที่จะพูดคุยแบบเพื่อนกันแบบคนสนิทกันในทำนองนี้ไปก่อน เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขายังมีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่ แล้วเขาไม่ได้รีบร้อน ซึ่งการที่เขาปฏิเสธคุณเนี่ย อาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังมากๆเลยนะคะ แต่ถามว่าคุณยังจะรอดูความสัมพันธ์นี้ต่อไหม คุณยังจะรอต่อไปนะคะ ราศีธนู แล้วทีเนี้ย เป็นภาวะที่ บางคนน่ะ คุณอาจจะเครียดด้วยว่าถ้าหากว่าคุณพูดไปว่าเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันเนี่ย เขาจะหายไปจากชีวิตคุณเลยหรือเปล่า ถ้าเขาไม่โอเคคือแบบคุณกลัวว่าเขาจะหายไปจากชีวิตคุณนะคะ หรือว่าแบบเลิกคุยกันไปอะไรประมาณเนี้ย ก็ เป็นสภาวะประมาณนี้ แต่ว่าใจหนึ่งก็อยากจะให้ราศีธนูเช็คดีๆนะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนนี้เขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามีโอกาสสูงนะคะ ที่คนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะมีคู่มีแฟนแล้วนะ หรือบางทีชาวราศีธนูแบบสลับกันก็ได้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาอะไรชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่า คุณอาจจะ พูดว่ายังไงเนี่ย คุณอาจจะยังอยากคุยแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ แล้วเขาก็อาจจะยังไม่หายไปไหนจากชีวิตคุณหรอก ประมาณนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ มาดูคำแนะนำจาก Oracle กันค่ะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ก็คือ Earth Guardian นะคะ Earth Guardian บอกว่า Stay rooted and grounded นะคะ ชาวราศีธนูคะ อยากให้คุณอยู่กับความจริงนะ อย่าเพ้อฝันอะไรมาก จนแบบมันเกินจริงไปนะคะ ก็อะไรที่มันเห็นกันอยู่ในความเป็นจริงก็ ดูจากสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณละกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาปฏิบัติกับเราไม่ดีเลย แต่ว่าเราก็ยังคิดว่า เอ้ย เขาก็คงเป็นคนดีอยู่ อาจจะเป็นอย่างเงี้ย บางทีการพยายามเข้าใจคนอื่นมากเกินไปเนี่ย เป็นอะไรที่แบบเราปวดหัวปวดตับปวดจิตนะคะทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ปิ่นผ่านมาปิ่นจะรู้สึกว่าถ้า คนเราอะ ถ้าเขาแบบมีความรู้สึกตรงกันกับเราจริงๆ หรือว่ามีความใส่ใจพยายามที่อยากจะพัฒนากับเราจริงๆอะ เราจะไม่ต้องพยายามเข้าใจอะไรเขาเยอะเลย เพราะว่าเขาจะแสดงความเป็นตัวตนของเขาออกมาให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ มันจะไม่มีคำว่าซับซ้อนหรืออะไรในความสัมพันธ์นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น นั่นแหละค่ะ ดูในความเป็นจริงว่าเขาปฏิบัติกับคุณยังไงนะคะ อย่าหลอกตัวเองเนาะ แล้วใบที่2นะคะ คุณได้เป็น ladies นะคะ lady ออกมาบอกว่า enjoy growth and reap reward นะคะ คือชาวราศีธนูบางทีการที่คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนกับเป็นการให้คุณได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วในอนาคตเนี่ย คุณจะได้รู้วิธีว่าคุณจะจัดการหรือว่ารับมือกับปัญหาพวกนี้ได้ยังไง ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นอีกอะนะ แล้ว ตอนนี้ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงวัยเติบโตนะคะ บางคนยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ไม่อยากให้แบบรีบเอาตัวเองไปผูกมัดว่าจะต้องเป็นคนนี้ คนนี้ คนนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะคะ ชีวิตเรายังมีโอกาสได้เจอใครอีกหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้น อยากจะให้ชาววัยรุ่นทุกคนเนี่ย enjoy กับชีวิต ในช่วงนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เก็บเกี่ยวชีวิตคุณอยากทำอะไรทำไปนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความรู้สึกของเรามา toxic อยู่กับแค่ใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ happy ในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ Water Guardian นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเขาบอกว่า connect with your emotion นะคะ หมายความว่าการที่คุณจะตัดสินใจอะไรบางอย่างอะ อยากจะให้คุณ คิดใช้เวลาคิดทบทวนแล้วพูดคุยกับตัวเองก่อนเนาะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร แล้ว การตัดสินใจอะ บางทีสมองสั่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องใช้ใจเราสั่งด้วย ใจและความรู้สึกเราด้วยว่าใจกับความรู้สึกเราอยากทำหรือเปล่า ถ้าใจกับความรู้สึกไม่อยากทำสมองสั่งก็ ไม่มีประโยชน์อะไรอะค่ะ เนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีธนูนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ มาค่ะ สำหรับคนมีคู่ราศีธนูที่ความสัมพันธ์มีปัญหากันนะคะ คนมีคู่ในที่นี้ก็คือคนที่มีแฟนเป็นจริงเป็นจังแล้วแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนก่อนเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้าง ใครที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ กดปิดคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องมาดูนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ สำหรับคนมีคู่ที่มีปัญหาเนาะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีธนูนะคะ เอาตรงๆความสัมพันธ์ของพวกคุณนะมันยังไม่ได้จบกันหรอก คุณก็ยังประคองกันไว้ในชีวิตอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีเนี่ยกรณีที่1นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยติดเพื่อนมากจนเกินไป ติดสังสรรค์มากจนเกินไปก็ได้จนทำให้คุณรู้สึกแบบ เหนื่อยอะ คุณรู้สึกแบบเหนื่อยใจกับมันจังเลย แบบมันจะสังสรรค์อะไรนักหนาอะไรประมาณนี้ จะไปหาเพื่อนอะไรนักหนานะคะ อะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นภาวะที่คุณรู้สึกแบบ โอ๊ย ทำไมแบบฉันเหนื่อยจังเลยในความสัมพันธ์เนี้ย แบบจัดการกับคนคนนี้จัดการยากจังอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องเด็ดขาดขึ้นมาได้ละในช่วงนี้ ฉันจะต้องแบบดุมันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กรณีที่2เนี่ยอาจจะไม่ใช่ติดเพื่อน แต่กลายเป็นว่าไปติดสาวนะคะ ติดคนอื่นนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็เกิดเป็นรักสามเศร้าเรา 3-4 คนนั่นแหละค่ะ เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ หรือว่าจะต้องเด็ดขาดแล้วว่า ถ้าทำแบบนี้อีกก็ จะไม่อยู่ด้วยแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นภาวะที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ เหนื่อยใจแล้วก็อยากจะจัดการอะไรให้มันเด็ดขาดอะค่ะว่า ความสัมพันธ์ ระหว่างเราสองคนมันจะต้องดำเนินไปในทิศทางไหน ในช่วงที่ผ่านมานะคะ นี่คือสภาวะของตัวคุณนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเดือนเนี้ย ความสัมพันธ์สภาวะปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง คุณได้ The Devil 6 ถ้วย เด็กถือดาบ ราศีธนูเป็นอะไรกับเด็กถือดาบคะ ออกมาบ่อยมาก Seven of Cups เดี๋ยวขอดูไอ้นี่แป๊บนึง คนมีคู่นะคะ ราศีธนู ความสัมพันธ์ของคุณ หรือว่าปัญหาของพวกคุณในเดือนนี้ จะเป็นภาวะที่ พูดว่ายังไงดี คือไม่รู้นะคะว่าคู่ของคุณเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนเนาะ เอากรณีแรกก่อน ถ้าเกิดว่าเขาติดเพื่อนนะคะ ไม่ได้แบบไปติดสาวที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ติดเพื่อนติดการสังสรรค์อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าในช่วงเดือนเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะคิดได้นะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เขาควรทำมากที่สุด เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาง้อคุณนะคะในเดือนนี้ กลับมาง้อเหมือนแบบอยู่ดีๆก็มี passion แบบคิดถึงหลงไหลคุณขึ้นมาแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย จนคุณงงๆนะคะ แล้วคุณก็จะแบบเอ้ย อะไร อยู่ดีๆมาทำแบบนี้ทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แต่ว่าแล้วก็ในเดือนเนี้ยดูเหมือนว่าคู่ของคุณเขาก็อาจจะแบบกลับมาแล้วก็มาชวนคุณไปทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างอะค่ะ จนคุณรู้สึกแบบโอ๊ยมีอะไรให้ฉันทำเยอะแยะไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะขอโทษคุณแหละเนาะที่แบบผ่านมาก็แบบ หายไปชอบไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ยังแบบ ก็นั่นแหละลันลันลาลาเดี๋ยวก็กลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเป็นกรณีที่ไปติดสาวนะคะ เป็นรักสามเศร้าเรา 3-4 คนอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเป็นฟีลลิ่งแบบว่า ในช่วงเดือนเนี้ย อยู่ดีๆเขาจะรู้สึกคิดถึงคุณขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะ พอกลับมาแล้วคุณก็จะเป็นสภาวะประมาณนี้นะคะ คุณจะแบบว่ากลับมาทำไมอ่ะ ก็มีตัวเลือกเยอะ มีคนแบบที่ชอบเยอะไม่ใช่หรอ เธอก็แบบไปเลือกตัวเลือกของเธอสิ เห็นไหมเนี่ย เด็กในสต็อกเธอมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย ตั้ง7ถ้วย 1 2 3 4 5 6 7 เนี่ย เธอไปเลือกเด็กพวกนั้นสิ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ย มีเกณฑ์เหมือนกันนะ มีเกณฑ์ว่าถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าพูดจริงเหรอ อนุญาตจริงเหรอ ทำจริงนะ อะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบ อีหยังของมันวะ อีหยังของมันวะ แล้วคุณก็จะแบบทำได้แค่แบบ มองดูอะค่ะ ว่าแบบเขาทำอะไรของเขา เป็นสภาวะประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือว่า บางท่านบางคนคุณอาจจะเจอสภาวะที่แตกต่างจากหน้าไพ่นี้ก็ได้ อาจจะเป็นสภาวะที่กลับมาก็คือดีก็ดีไปเลย นะคะ เป็นสภาวะที่เหมือนหลงไหลอะไรไปชั่วข้ามคืนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กลับสู่ร่างเดิมประมาณนั้นนะ งงๆเนาะทุกคน <chuckles> เป็นความสัมพันธ์ที่งงๆดีนะคะ ราศีธนู อ่ะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กัน มีอะไรแนะนำคนมีคู่ราศีธนูบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้เป็น Fire Guardian นะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า Ignite your passion นะคะ ชาวราศีธนู ถ้าหากว่าคุณยังมี passion หรือว่าคุณยังอยากจะไปต่อกับเขาเนี่ย คุณก็ไม่ผิดนะคะ คุณสามารถทำตามที่ใจคุณเรียกร้องนั่นแหละ คุณอยากทำอะไร คุณอยาก move on คุณก็ move on นะคะ คุณอยากไปต่อ คุณก็ไปต่อนะคะ ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองเนาะ แล้วก็ใบที่2 คุณได้เป็น Summer นะคะ Summer ออกมาบอกว่า Bust enjoy and light นะคะ ตอนนี้อยากจะให้คุณเนี่ย enjoy กับตัวเอง enjoy กับชีวิตเนาะ ราศีธนู แบบถ้าเขาแค่แบบไปสังสรรค์กับเพื่อน ไม่ได้ไปมีใครมือที่3 4 5 อะไรอย่างเงี้ย ก็ บางทีปัญหาเนี่ยลองพูดคุยปรับความเข้าใจกันดูก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเนาะ พยายามแบบมาปรับกันเพื่อที่ชีวิตเราจะได้แบบ happy enjoy มากขึ้นดีกว่า แล้วก็ใบสุดท้ายคุณได้เป็น Knight นะคะ Knight บอกว่า be brave and honest นะคะ ชาวราศีธนู คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า คุณยังรักเขาหรือเปล่า คุณยังอยากจะไปต่อหรือเปล่า ถ้าคุณไม่อยากไปคุณก็ไม่ต้องฝืน แต่ถ้าคุณอยากไปต่อ คุณก็ไปต่อนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย ไพ่ก็บอกว่ามันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีมือที่3 4 5 6 อะไรเข้ามานะคะ ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มีเราแค่2คนกันเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูนะคะ ชาวราศีธนู ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ของ ทั้ง 12 ราศีนะคะ ในเดือนกันยายน 2564 นี้เนาะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ย้ำว่ามันเป็นดวงโดยรวมมันไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วสถานการณ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องฟังอย่างมีวิจารณญาณเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของช่องปินเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ถ้ามีโฆษณาก็ฝากดูโฆษณานิดนึงเนาะเป็นค่าทุนการศึกษาสนับสนุนให้เด็กนักศึกษานะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ